มาตามหาไอ้หมุดพลาสติกนี้ครับ นะ วันใส่รถยนต์ครับ ตัวนี้ครับตอนนี้อยู่บนถนนสันป่าข่อยนะไม่ใช่ถนนสันป่าข่อยถนนเจริญเมืองย่านสันป่าข่อยครับย่านนี้เป็นย่านหาอะไรเดี๋ยวไปดูกันอะไรตัวเล็กๆนี้ร้านไหนจะมีกันครับ หมุดตัวเล็กๆนะครับ เดินกันร้านแรกเลยนะครับ ร้านนี้มีหรือเปล่า ร้านนี้ไม่มีนะครับส่วนใหญ่เป็นงานไฟครับอ่ะเดินต่อไปนะครับตามหานะฮะกิ๊บล็อกนะครับหมุดพลาสติกนะ ย่านสันป่าข่อย ประมาณแปดโมงกว่าๆเราไม่มีนะฮะก็ไปถามเขาว่าร้านไหนมีก็เดินไปเรื่อยๆครับ พอดีไม่ได้ค้น Google มา ถนนสันป่าข่อยก็จะเป็นถนนที่ไม่ใช่ถนนสันป่าข่อยครับถนนเจริญเมือง เป็นถนนที่ส่วนใหญ่ก็เป็นการค้าย่านอะไรครับทั้งซ้ายทั้งขวา มีตลาดสันป่าข่อย นะครับ อยู่บริเวณนี้ผมก็เลยมักจะเรียก แถวแถวสันป่าข่อยด้วยนะฮะนี่ฮะตลาดสันป่าข่อยก็เป็นตลาดเก่าแก่เนี่ย ตั้งแต่ละครหนังเรื่องซองปีบแล้ว ตามหากันต่อไปครับ มาดูร้าน ที เอ็น ประดับยนต์ครับ มีหรือเปล่า เรามาดูร้านนี้อีกร้านครับ เครื่องเสียงยนต์ ร้านนี้ก็ไม่มีร้านนี้ก็ไม่มีนะ เดินต่อไปครับอันนี้มาแบบไม่ได้ search Google เลยนะ ตามหา กิ๊บล็อก เดินหาต่อไปครับมาดูวิริยะยนต์นะ ไม่รู้จะมีหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห บี เอ็ม ดับเบิลยู สวยทีเดียว ร้านนั้นก็ไม่มีครับขายครับ มาเปิดตึกแถว ขายกิ๊บล็อกดีกว่า ถ้าจะรวยเละ กิ๊บล็อกอย่างเดียวนะอย่างอื่นไม่ขายเลย เดินต่อไปเรื่อยๆครับ ถ้าไปถึงร้าน เกียรติชัยแล้วไม่มีเดี๋ยวผมคงต้อง Google ดู อ่าวันนี้เดินแบบออกกำลังกายไปด้วยครับ กิ๊บล็อก อ๋อร้านเกียรติชัยปิดพอดีนะครับไม่รู้มีหรือเปล่านะกิ๊บล็อกอ่ะเดี๋ยวรอก่อน เดินไปเดินมานะครับได้กระเพาะปลา มาหนึ่งถุงครับกับบะจ่าง หนึ่งลูก อ่ะ นี่ฮะเดี๋ยวดูยนต์ศิลป์นะยนต์ศิลป์อยู่ฝั่งตรงข้ามครับ ข้ามทางม้าลายก่อนครับ แต่มาไม่ลายอะข้ามแล้วอันตรายครับอันตราย ม้าลายเริ่มจะดำแล้วครับ ยนต์ศิลป์อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ไฟแดงแล้วนะครับ เตรียมข้ามถนนกันครับ มองซ้ายมองขวาแล้วก็มองซ้ายแล้วก็มองขวาเสียวตูดจังเลยวะ อ่ะมาครับยนต์ศิลป์ครับยนต์ศิลป์ นี่ครับยนต์ศิลป์ ก็ผ่านมาหลายร้านนะครับ ได้ทั้งบ๊ะจ่างมาหนึ่งได้ทั้ง อะไรนะกระเพาะปลามาอีกหนึ่งนะครับเมื่อกี้กำลังเล็งขนมครกอยู่ด้วย
กระเพาะปลา
เล็งขนมจีบเจริญใหญ่ย้ายไปอยู่หนองหอยแล้วอะไรยังไม่ได้เลย
อ้าวเหรอ ได้แต่ของกิน
ได้แต่ของกินไม่งั้นจะซื้อซาลาเปากับขนมจีบเจริญใหญ่อีกบอกเจริญใหญ่ข้างศาลเจ้าย้ายไปอยู่นู่นแล้ว โอ้ร้านอะไรตามหาต่อไปเมื่อกี้เฮียร้านเจริญศิลป์ก็บอกว่าไปนู่นเลยครับสหอาลัยนะอ่ะโอเคไปสหอาลัยครับข้างสถานีรถไฟ ไปไงวะเนี่ยไม่ได้ไปนานเลยเนี่ยดูถนนหนทางนะครับหากันต่อไปครับ วนวนหาอะไรเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวของกินเต็มมือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นไหม เจอแล้วครับผมนี่ครับกิ๊บล็อกเพียบเลยครับ อ่ะเลือกได้ตามใจชอบเลยครับ สรุปได้ไม่ตรงเท่าไหร่นะหัวเหลี่ยมไม่มีนะเป็นหัวกลมอ่ะเดี๋ยวลองไปใช้แทนกันดูนะครับ สืบเนื่องมาจากวันก่อนหน้านั้นนะครับ พี่ปู ยกหอยขึ้นไปแล้วก็ได้มองใต้ท้องนะครับ รถยนต์ city นะ คันนี้ก็เห็นว่าหมุดนะครับจะเรียกว่าอะไรกิ๊บล็อกหรือหมุดอะไรมันหายไปนะครับมันทำให้พังงาบพังงาบก็เลยพี่ปูเลยถอดให้บก.เป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็ไปตามหานะ มันจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตามหาตั้งแต่แรกนะครับ ก็ตามหายากมากแบบเหลี่ยมนี้นะก็ไปจบแบบกลมมาเอาจำเป็นก็ต้องใช้ก็ใช้ไปก่อนนะครับคราวนี้ก็มาประกบใส่คืนครับ อ่าพี่ปูสวัสดีครับ
สวัสดีครับปก
อ่า มันไม่ตรงเป๊ะ
โอ้ ไม่ได้เว้ยหลวม
ไม่ได้เหรอ
ครับต้องต้อง
ไม่ได้ต้องเป็นแบบเหลี่ยมเท่านั้นเลย
ครับอันนี้ของเก่านี่
นี่ของเก่าใช่ใช่ใช่ผมก็เลยเอาแบบเหลี่ยมมาแทนนะพี่เอ้ยแบบแบบกลมมาแทนพี่ปูพอได้ไหม
ได้ครับ
ไปวัดไปวาได้ไหมนะ ได้
อืม
อ่าโอเคโอเคนะฮะ ก็พูดได้ง่ายมันอาจจะเกิดจากการ นี่นี่นี่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใช่ไหม
ครับ
แต่ละครั้งแต่ละครั้ง
มันต้องปลดออกไง
อ่า เอ๊ะทำไมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเขาไม่ทำแบบช่องว่างไว้ให้เปลี่ยนแบบ
มีเป็นบางรุ่นครับอย่างมัดดงมัดด้านี่มี
อ๋อ มีใช่ไหม
ครับ
อ๋ออันนี้เป็นเท่ากับมันต้องถอดทุกครั้ง
ครับ
ก็ต้องช้ำทุกครั้ง
ครับ
นะ เขาเรียกอะไรครับพี่ปูกิ๊บล็อก
กิ๊บล็อกครับ
นะฮะกิ๊บล็อก
กิ๊บล็อกแผ่นใต้ท้อง
ครับครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นนะเรื่องกิ๊บล็อกเรื่องอะไรพวกนี้ก็ดูแลกันด้วยนะครับนิดๆหน่อยๆ ผมก็พอแทนกันได้ด้วยกิ๊บล็อกตัวอ้วนๆนะตัวสี่เหลี่ยมไม่มีก็ใช้ตัวกลมๆแทนได้นะ ก็ต้องขอบคุณเฮียปูมากนะครับที่ช่วยดูแลนะคันนี้ให้บก.นะครับ สนใจร่วมเดินทางคาราวานรถยนต์ รอบประเทศกัมพูชา สีหนุวิล กรุงแก๊ป ยอดเขาตากอากาศโบโก เที่ยวเมืองหลวงพนมเปญ เที่ยวเมืองประวัติศาสตร์นครวัดนครธม ออกประเทศไทยจังหวัดตราด กลับประเทศไทยด่านปอยเปตจังหวัดสระแก้ว สนใจร่วมเดินทางวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า มีนาคม สองห้าหกหก ติดต่อ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ ที เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งเก้าเจ็ดสอง แซด รถเก๋งไปได้ รถตู้ เอ็ม พี วี ไปได้